นี้โจ้อยู่ที่ฮาร์เบอร์ทาวน์นะคะ Discount Food Market นะคะ บรรยากาศของร้านนะคะ นี่นะคะกล่องละสองกิโลนะคะสามสิบเหรียญ มะเขือเทศลังละห้าเหรียญนะคะ นี่จะเป็นผลไม้นะคะ มะม่วงนะคะ ลิ้นจี่นะคะ เชอร์รี่ ผักกวางตุ้งนะคะ กำละเหรียญเก้าสิบเก้านะคะ แต่ถ้าซื้อสองกรัมจะได้ราคาสามดอลนะคะ โจ้เอาไปสองกรัมนะคะ ค่ะ มะละกอนะคะ สองเหรียญเก้าสิบเก้าเตานะคะ บรอกโคลีนะคะ ข่านะคะ ใบมะกรูดค่ะสะระแหน่ผักอีตู จะอยู่มุมนี้นะคะ น้องเจด้าบอกอยากกินตำแตงนะคะ บรรยากาศภายในร้านนะคะ นี่ก็จะเป็นร้านเอเชียนนะคะ ร้านจีนเนาะ น้ำจิ้มสปริงโรลนะคะ หน่อไม้นะคะ ปลากระป๋องนะคะ นี่จะเป็นมาม่าของไทยนะคะ ขนมนะคะน้องจีด้าชอบกิน น้ำปลาร้า เอาของไอ้ไม้นะคะ น้ำยะนางนะคะ มะเขือเทศกับมะนาวนะคะ